เพราะว่ามันถูกมากแบบ4คนอะ4คน2คืน 4,700
ถูกที่สุดใน Hongkong แล้ว
เอาแล้วครับตอนนี้ เรามาถึงตาม location แล้ว แต่เรายังหาโรงแรมไม่เจอ
กิจไม่ค่อยดีนะ ไม่ตอนแรกเรามีแผน
ใช่ ตอนแรกมีแผนแล้วก็แบบว่ามัน late ไปแล้วอ่ะ
Sexy body full of tats.
ก็มองหน่อยๆว่าหนาวเหรอ
To her there ain't no coming back. Wanna take a run at
มา Hongkong ก็ต้องกิน
วาฟเฟิล Hongkong
Of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane.
เออเขาบอกว่าให้เราเช็คอินประมาณไม่เกิน1 ทุ่ม
ตอนนี้6:30แล้วเราจากที่เราดูใน map อะเราจะเดินทางประมาณแบบ1 ชั่วโมง
ใช่ไหม มันบอกว่าถึงแล้วแต่ว่าเรายังหาไม่เจอ
เอาแล้วครับตอนนี้เรามาถึงตาม location แล้ว แต่เรายังหาโรงแรมไม่เจอ
ก็หาเกสต์เฮาส์นะคะแล้วก็ต้องไปที่ 13F น่าจะหมายถึงชั้น 13 ป้ายเมื่อกี้ ลิฟต์มันเหมือนมันปิดไม่ขึ้นเขาก็เลยให้มาขึ้นลิฟต์นี้มั้ง เอาล่ะ เริ่มละ
ใส่เพลงหน่อย
ของเราวันนี้จอง HK Peaceful guest house ไปดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่ามันถูกมากแบบ4คนอะ4คน2คืน 4,700 โอ้
กิจไม่ค่อยดีนะ ถูกที่สุดใน Hongkong แล้ว
ถูกที่สุดในช่วงนี้แล้วด้วย
ใช่เพราะว่าเรามาตรงกับวันชาติ
พีคผัดเดย์อะจำได้ปะ
เฮ้ย
ตอนจองอะเต็มเกือบหมดแล้วอะเหลือที่นี่ว่างอะ
แบบวินาทีต่อวินาทีเลยเนาะแบบพอเราเลื่อนไปเลื่อนมาแม่งเต็ม
อืม เต็มเต็มเต็มเหลือที่นี่
ที่นี่ก็เต็มแล้วเหรอเต็ม
ตอนนี้น่าจะเต็มแล้ว
เหมือนห้องเนี้ยเป็นห้องสุดท้ายแล้วอะ
ใช่เหรอ
มีหนึ่งทางนี้ปะ มีแล้ว เมื่อกี้กูเห็นมีหนึ่ง
นี่มีอะไรนะ
มีหนึ่ง ถึงที่พักแล้วค่ะ ก็คือเดินรอบสองรอบแล้วอะ <laughs> เออ แล้วเสร็จทีนี้
แล้วไปหา C2
ไม่ <laughs> แล้วอยู่ข้างหน้าตัวเองอะคือ C2 <laughs> แต่เดินหา C2 แล้วคือพี่คนนั้นอะเราเดินสวนเขาไปแล้วรอบหนึ่ง
เออ
ใช่
เออทีนี้พอเขาเดินมาอีก เราเลยถามว่า I want to check in เออ แล้วเขาก็แบบว่า follow me เขานั่นแหละคือคนที่ check in ให้เราคือเหมือนแบบบางที่อะมันต้องดูแบบ
เสียงแบบ จีนไง
ดูชั้นดูเลขอะไรดีๆ แล้วแบบอาจจะต้องเคาะหรืออะไรเงี้ย เออแต่ว่าบางที่มันแบบมีลุงนั่งอยู่เออเช็คอินยากเหมือนกันนะ การหาการเช็คอินอ่ะต้องรีบๆมา แล้วก็ดูนี่สภาพห้องนะคะสี่คน
Wow.
ยม
<laughs> ห้องน้ำด้วยว่ะ
ห้องน้ำไม่อยากอาบน้ำอ่ะ
เออ
ไม่ดูที่กั้นประตูก่อนดู
เฮ้ย DIY ว่ะ
เออ สุดยอด <laughs> ก็ราคาแบบคนละ500อ่ะ ก็คงมาได้ประมาณนั้นก็โอเคนะ แค่เตียงแบบแค่เตียงไม่สกปรกมากก็โอเคแล้วอ่ะ
จริง เฮ้ยเขามีแบบอันนี้ให้แล้วข้างในใช่ใช่แกะดู
เฮ้ย แปรงฟันเหรอ
<laughs> แล้วชุดข้างในก็คือมี
ชุดแปรงฟันเหมือนธูปเทียนอ่ะ
สบู่ จิ๋วๆเลย
<laughs> เหมือนธูปเทียนจริงว่ะ
ยาสีฟันเอ้ยแปรงสีฟัน
เฮ้ยแปรงสีฟันเหมือนแปรงสีฟันอัลฟาเลย
หวี
เฮ้ยพอดีเลยไม่มีหวี
<laughs> ชอบความซับก็อันนี้แชมพู
อ่า
สมัยก่อนซองละ3 บาทอะ
เออเออ
หมดแหละ ก็ให้ทิชชู่เฮ้ยทิชชู่เหมือนแบบเล็กมากเหมือนเราถูกใช้ไปครึ่งหนึ่งอะแต่ว่าเขาน่าจะเป็นไซส์นี้
<laughs> เออ ก็ดีอยู่นะมันโดยรวมก็แบบไม่แย่
จริง ให้สองกล่องเลยเอ้ยให้สี่กล่องเลยอะ
อืม
ครบคน
ตอนแรกกังวลใจว่าแบบว่าจะได้ห้องแบบแย่ๆแล้วอย่างหนึ่งอยู่ตรง
เออ
tsim sha tsui เลยนะ แบบหาง่ายอ่ะ
ใช่
เราก็แบบเนี่ยเดี๋ยวเดินออกไปไปหาของกินอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปหาของกินกันดีกว่าไปจ้า เราจะไปหาอะไรกินนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าจะไปกินอะไรเดี๋ยวไปดูก่อน
ไม่ตอนแรกเราอ่ะมีแผน
ใช่ ตอนแรกมีแผนแล้วก็แบบว่ามัน late ไปแล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออถ้าไปกินที่นู่นก็คือน่าจะโซ
ใช่
ก็เลยแบบเอ้ยงั้นหากินแถวๆนี้แล้วกันจะได้แบบว่าไม่ต้องเสียเวลามากเพราะไม่รู้ว่าแบบกว่าจะไปกว่าจะกลับดูหน้าดิเหนื่อยแล้ว <laughs> ว่านี่จะไปเดินมงก๊กกันด้วยก็เลยแบบว่า โอเคงั้นกินแถวๆนี้แหละใกล้ๆแต่ที่นี่เขาขับรถกันโหดอยู่เหมือนกันนะนั่งทีนี้ต้องจับนะไม่งั้นหน้าโยก
เออ
หน้าแหก ตรงนี้ก็ของช้อปปิ้งเยอะมากเลยอ่ะ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy.
คนเยอะมาก เมื่อกี้มีคนข้ามถนนแบบไม่รอไฟแดงอ่ะ โดนบีบแตรแบบเสียงดังลั่นเลย แต่คนก็มองหน่อยๆว่าหนาวเหรอ
แต่งตัวหนาจัง
เออ
Of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ MTR ก็คือสรุปว่าจะนั่งไปที่มงก๊กก่อนเผื่อได้จะได้ไปหาของกินแล้วก็ไปช้อปปิ้งทีเดียวเลยจบที่นั่น เมื่อกี้ก็งงอยู่ว่า เอ๊ะมันแบบต้องซื้อบัตรออคโตพุสก่อนแล้วค่อยไปจ่ายหรือว่าแบบใช้เงินสดได้อะไรเงี้ยสรุปว่าก็คือคล้ายๆบ้านเราก็คือสามารถใช้เงินสดอะจ่ายได้ ก็หยอดตู้อะไรปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่รู้ว่า rate ราคาแบบคนที่มีบัตรกับคนที่ไม่มีบัตรมันต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่าก็6เหรียญต่อคนไปแล้ว
Kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan. She got a bad
เนื่องจากตอนนี้นะครับ ความหิวมันกำลังครอบงำเรา เจอร้านไหนก็อยากจะกินร้านนั้น
<laughs> ข้ามถนนแถวนี้ต้องดูดีๆด้วยนะ
เออ
เพราะว่าแบบข้ามสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้มันต้องมีทางม้าลาย
ไม่ใช่คนไทยเด้อ
ร้านอะไรก็ไม่รู้
เข้าส่งเลย
คนเยอะด้วยนะ
3 2 1 let's go
ไปลุย <laughs> ร้านเขาจะปิดรับออเดอร์ สามทุ่มครึ่งเราก็มา
ร้านเขา ชื่ออะไรนะ
สามทุ่มสิบกว่าโหยากละเหมือนแบบลง ขึ้นสถานีมาทางออกดีอ่ะ เราก็เดินมานิดนึงก็อยู่ใกล้ๆกับร้านตู้คีบตู้เกม
อืมเหมือนกินข้าวมันไก่อ่ะ
อืม แค่ขนมจีนเขาดีอ่ะมันหนุบๆชอบอร่อย
ลองกินวันนี้เลย
อันนี้มันจะแบบว่า ได้กลิ่นความเป็นหม่าล่าแต่ก็จะแบบว่าไม่ได้ชาขนาดนั้นอะ
อืม
แต่ชอบเส้นขนมจีนเขามีความแบบหนึบๆหนึบๆนิดนึง
อืม
อืมอันนี้อร่อย
อันนี้ หวานหวานเค็มเค็ม
นี่
กลิ่นจีนจีนเหล้าจีน
ใส่อันนี้เปล่า
ชอบอันนี้ชอบหม่าล่า
อันนี้อร่อย
ชอบหม่าล่า
โอเค
โอเค
ขอกินก่อนนะคะ
<laughs> หิวมากไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวจะถ่ายให้กินแบบอร่อย
สั่งนี่มาถึงนี่ต้องได้กิน egg puff วาฟเฟิล
อืม
เอ้ยมึงแต่วาฟเฟิลมันคืออันนี้ <laughs> อันนี้มันคือ egg puff
อืม
เราสั่งอันนี้ไปรังผึ้งเฮ้ย ไม่ใช่ดิ เออนั่นแหละอันนั้นอะ สั่งรสช็อกโกแลตไปแล้วก็สั่งอันนี้ไปด้วย ซุยไหมซุยไหม fish ball ลูกชิ้น ลูกชิ้นแหละ แล้วรอชิมว่ามันจะอร่อย เพราะเมียบีบมามั่วซั่วมาก <laughs> ร้อนปะ
เออ
ซอสอันนี้อร่อยเหรอ ผัดเค็ม
เนื้อแป้ง กัดแล้วมันเป็นไง
แป้ง มันเหมือนลูกชิ้น
เหรอ หมอเผ็ดคือหาย เผ็ดอ่ะ
มันก็อร่อยนะมันแป้งหนึบ
อืม
ๆเหมือนลูกชิ้นห่อเป็นเกี๊ยว อะไรวะเนี่ย ลูกชิ้นปลา
เอา
ร้อน
ไอ้เอาห่อแบบเกี๊ยว
<laughs> อันนี้ลูกชิ้นปลา แล้วอันนี้ เอาไปห่อเป็นเกี๊ยว ก็กลายเป็นเกี๊ยวปลา
อืม
โอเค
ก็อร่อยนะไอซอสที่มึงบีบมา
ได้มาแล้วค่ะมา Hongkong ก็ต้องกิน
วาฟเฟิล Hongkong
วาฟเฟิล Hongkong
รอนานมากเพราะป้าทำผิด เราสั่งเป็นช็อกโกแลตไป
Yeah.
ปึ้ง
ไข่
เหมือนไข่เข้าใจแล้วว่ามันอะเรียกว่า egg puff
ไข่จัดเลยไม่เห็นรู้สึกถึงช็อกโกแลตเลย
เออไม่มีช็อกโกแลตแต่ว่ากรอบนอกนุ่มในอะ
original น่าจะอร่อยกว่า
กินเพลินๆเลยเนาะแต่บ้านเราอะใส่แบบฝอยทองใส่อะไรเงี้ยอร่อย <laughs> เนี่ยข้างในมันแบบหนึบดู
มันหวานนะ มันหวานหวานด้วยนะ ก็ได้อยู่นะเนี่ย อร่อย
โอเคบรรลุทริปแล้วแบบว่ามา Hongkong ก็กินวัฟเฟิล Hongkong
ใช่เหลือทาร์ตไข่แล้วก็ หลายอย่าง
เออ
ค่อยไปว่ากัน
โอเค
เรากำลังเข้าไปที่ดิสนีย์แลนด์
Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of
คนเป็น
นี่แหละ
tats.
ล้าน
Baby's bad, oh baby's hella
ผล ของพีคพัด เดย์
รอด้วย
bad.
ขาช้า
After her there ain't no coming back.
ใครที่จะมาดู Star Wars ไม่ต้อง
Wanna take a run at that?
มา
I think she's feeling me, turn it up a few degrees.
Where are you come from?
ไทยแลนด์
Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me, 'cause she got a bad little
คนเยอะมากๆ
เออแล้วเมื่อกี้ความจึ้งใจของวันนี้ก็คือกว่าเราจะออกมาใช่ไหมมาถึงมงก๊กจะไปเดินไอ้นี่ Sneaker Street เออกิน
กินข้าว ไปกินข้าวก่อน
แวะกินข้าวก่อนมาหิวมากแล้วก็จะแวะ Sneaker Street เดินมา street ปิดหมดแล้ว <laughs> จึ้งใจ
เหลือแต่ street ที่เป็นถนนน่ะ
เออ sneaker ปิด
ร้านปิดหมดแล้ว <laughs>
จะมาถ่ายรูปแบบเอ้ย feel แบบ street ไฟเยอะๆ
เออ เรียบร้อย
เขาปิดไฟหมดแล้ว <laughs> มีแต่ร้านป้าเนี่ยเปิดไฟจ้ากัน
<laughs> ก็เลยอุดหนุนป้าไป
<laughs> อืม โอเค
วันนี้
วันนี้เหนื่อยมาก
ก็เดี๋ยวคงกลับที่พักแล้วก็นอนแล้วค่ะ
อืม ฝนตกแล้วด้วยไปไปเจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
โอ๊ตอ่ะ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me, 'cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away, 'cause she's